ผู้ใดเกิดมาเป็นสตรี
คุณผู้ชมยังจำบทบาทคุณพุ่มกวีหญิงสมยาบุษบาท่าเรือจ้างในละครบุษบาลุยไฟของไทยพี
ต่างต้องก้มหมอบราบทาสแก้วยอมจำนนแต่โดยดี หามีผู้ใดกล้าคิดเหนือจากธรรมเนียมนี้เลย
บี เอส กันได้ไหมฮะ นี่เป็นผลงานการแสดงจอแก้วเรื่องแรกของครูบัว ภัทรสุดาอนุมานราชธนครับ และได้รับเสียงวิจารณ์เป็นอย่างดีนะครับ ทั้งการสวมวิญญาณกวีหญิงฝีปากคม และตีบทตัวละครที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ด้วย แม้เป็นละครทีวีเรื่องแรกแต่ครูบัว ภัทรสุดาสั่งสมฝีมือมาอย่างยาวนานในสายละครเวทีครับโดยครูบัว ภัทรสุดาจบการศึกษาปริญญาโทสาขาการแสดงจาก Goldsmiths College University of London นะครับ หลังจากได้ทุนจาก Korea National University of Art ครับ ไปดูงานด้าน theater และทำงานกับกลุ่มละครที่เกาหลีใต้ จากนั้นครับมีผลงานกำกับการแสดงละครเวทีชิ้นเยี่ยมอีกมากมายนะฮะ ได้รับรางวัลการกำกับการแสดงยอดเยี่ยมจากชมรมวิจารณ์ศิลปะการแสดง International Association of Theatre Critics Thailand Center ถึง สอง ครั้งนะครับ จากละครเรื่องคนก้างปลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และก็อาร์ตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ รางวัลล่าสุดคือรางวัลเหรียญอิสริยาภรณ์สาขาศิลปศาสตร์ และอักษรศาสตร์จากรัฐบาลฝรั่งเศส ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับผู้ที่สร้างผลกระทบผ่านงานศิลปะ หรือวรรณกรรมให้กับคนในฝรั่งเศสหรือว่าทั่วโลกครับ ตอนนี้ยังเหลือผลงานการแสดงของครูบัวนะครับ ผลงานการกำกับก็คือเรื่องอาร์ตนะฮะที่ยังสามารถเข้าชมได้ ในวันพรุ่งนี้ครับ วันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์รอบบ่าย สองโมงครับ ที่โรงละครสดใสพันธุมโกมลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ส่วนใครที่อยากติดตามผลงานการแสดงแล้วแล้วก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะฮะ บทคุณพุ่มบุษบาท่าเรือจ้างทางแอปพลิเคชันวิภาของไทย พี บี เอส นี่แหละครับ